สวัสดีครับทุกคน ทำงานเหมือนเดิมนะครับวันนี้ ไม่มีวันหยุดครับ อยู่กับเจ้าก้านยาวเหมือนเดิมครับ เจ้าก้านยาวออกงานนะครับวันนี้ ตอนนี้ไม่มีงานครับ นั่ง เล่นทั้งวันนะครับวันนี้ เมื่อวานก็ไม่มีงานครับจอดทั้งวัน วันนี้ก็คง เช่นเดิมครับ จอดทั้งวันเหมือนเดิม เพราะว่าเขากำลัง ลง เหล็กอยู่นะครับ กดต่อไม่ได้ครับ หน้างาน สุขุมวิท สามสิบเก้านะครับ น่าจะสร้างคอนโดนะครับ งาน ประมาณหนึ่งเดือนครับอยู่นี่ รถประจำตำแหน่งนะครับนี่ ถ้ารถคันนี้มีงาน ก็ได้มาขับนะครับถึงจะขับคันไหนอยู่ ก็ได้ย้ายมาขับคันนี้เหมือนเดิมครับถ้าคันนี้มีงาน เซ็งนะครับที่เกียจย้ายโอ้ ย้ายไปย้ายมาอยู่ จอดครับ เจ้าก้านยาวของเรา นี่ครับบรรยากาศ ไม่มีอะไรมากครับนั่งรอเวลาเลิกงานครับ ชิวๆครับสองวันนี้ แต่ถ้าได้ตักก็ ทั้งวันครับ อืมแทบไม่มีเวลากินข้าวนะครับ จอดนอนจอดนอน นี่ครับ หน้างานของเรา อยู่ตรงสถานี นี่ครับ นี่ก็เป็น สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส พร้อมพงษ์นะครับ เส้นสุขุมวิทนะครับ ทำอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ตรงสถานี พร้อมพงษ์เลยนะครับ ครับเพื่อนๆทำงานครับ เจอกันใหม่ครับ นอนครับนอนนอน มีเวลาก็ cover กองเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเลิกไป ถ้าเลิกแต่เช้านะครับ ไม่ใช่เลิกแต่เช้า ถ้าเลิกไว้ เย็นๆนะครับ เลิกไม่ดึกก็มีเวลา cover กองครับ โอเคครับไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ